กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมณัฐวิกเกอร์กับรายการสตูเมเจอร์นะครับ พลาดไม่ได้ครับกับ Godzilla ปะทะคอง
For centuries,
สอง อาณาจักรใหม่นะฮะ
it was harmless.
Warner Brothers Pictures และ Legendary Pictures พาทุกคนไป
The Titans were the guardians of nature,
ร่วมผจญภัยแห่งการกอบกู้ ร่วมกันรอดหรือแยกกัน ตายกับโปสเตอร์และตัวอย่างแรกของ Godzilla x Kong The New Empire นั่นเองนะครับ
and the great apes became the protectors of humanity.
Godzilla ปะทะคองอาณาจักรใหม่ในภาคนี้ คองผู้ยิ่งใหญ่และ Godzilla ผู้น่าสะพรึง ต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามขนาดมหึมาที่ซ่อนอยู่ภายในโลกของเรา และยังท้าทายการดำรงอยู่ของพวกมัน รวมถึงพวกเราด้วย Godzilla x Kong The New Empire
We've discovered a signal.
จะเจาะลึกไปถึงประวัติศาสตร์ และการกำเนิดของเหล่าไททันเช่นเดียวกับความลึกลับของ
You can feel it.
Skull Island และที่อื่นๆ
Kong,
ขณะเดียวกันก็เปิดเผยการต่อสู้
Godzilla,
ในตำนานที่ช่วยสร้างสิ่งมีชีวิตที่ไม่ธรรมดาเหล่านี้
they can feel it too. Something is coming.
และ ผูกมัดพวกมันไว้กับมนุษยชาติตลอด
Something even they're afraid of.
ไป
You feel like going for a ride?
นี่คือการกลับมาอีกครั้งของผู้กำกับอดัมวินการ์ด ภาพยนตร์นำแสดงโดยรีเบคก้าฮอลล์ Godzilla versus Kong The Night House ไบรอันไทลี่เฮนรี่ Godzilla versus Kong Bullet Train แดน สตีเวนนะครับ ในภาพยนตร์ของ Godzilla Legion Beauty and the Beast
Oh my God.
Kelly Hodgson นะครับ
It's not just a signal.
ก็ของ Godzilla versus Kong นั่นเอง นะครับ Alex Fenn The Batman Wrath of Man Chernobyl และ
It's a call for war.
Fara เฉิน ในของ Irma Web Shang-Chi and the Legend of Ten Rings บทภาพยนตร์โดยเทอร์รี่ รอสซิโอ ใน Godzilla versus Kong ซีรีส์ Pirates of the Caribbean Simon Barrett ใน
What is that?
You're Next และเจเรมี่ สเลเตอร์ ใน Moon Knight จากเรื่องราวโดยรอสซิโอและวิงการ์ดแอนด์บา เลตสร้างจากตัวละคร
He won't be alone.
Godzilla นะครับของบริษัทจำหน่ายภาพยนตร์โตโฮนั่นเอง เป็นเจ้าของและสร้างสรรค์ภาพยนตร์เรื่องนี้ อำนวยการโดยแมรี่พาเลนต์ อเล็กกาเซีย อีริก แมค เลียน
The last time those two met up
โทมัส ทูน
was almost the end of Kong.
จอห์น จาชนิ และไบร อันโรเจอร์สผู้อำนวยการ
They don't have to like each other.
สร้างบริหาร
They just have to work together.
ได้แก่วิงการ์ด เจนคอนลอย เจ อัชเฮนเฟลเตอร์
Now I have seen
โยชิมิสึ บันโนะ และเคนจิ โอคุฮิระนั่นเองนะครับ ก็ต้องไปรับชมกันนะครับในโรงภาพยนตร์เมเจอร์ ก็อดซิลล่าปะทะคอง สอง อาณาจักรใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางโรงภาพยนตร์เมเจอร์นะครับ ก็เริ่มฉายวันที่ ยี่สิบแปด ก็สามารถที่จะเข้าไปดูกันได้แล้วนะครับ